สวัสดีค่ะหนูนางสาว
สวัสดีค่ะ
Chanakarn ลิมยานกิรติเลขที่ 38 ค่ะ
หนูนางสาวปารพีสิริธรรมเลขที่ 18 ค่ะ
หนูนางสาวปริญญาสิมมาเลขที่ 17 ค่ะ
พวกเรามาจากห้อง 4/13 นะคะแล้ววันนี้เราก็จะมานำเสนอเครื่องมือช่างค่ะพร้อมวิธีการใช้งานของแต่ละอย่างนะคะ
4/13 ค่ะ เครื่องมือช่างค่ะ
3 อย่างค่ะ เครื่องมือแรกที่เราจะนำเสนอนะคะก็คือตะไบค่ะ มีหน้าที่ไว้ขัดเกลาวัสดุ การแก้ไขความไม่สมดุล การลบขอบหรือมุมโค้งและการปรับรูปร่างวัสดุค่ะ วัสดุเหล่านี้ใช้ได้กับไม้โลหะ แล้วก็พลาสติกค่ะ
อย่างที่สองเป็นเลื่อยนะคะ เลื่อยเป็นเครื่องมือที่ใช้ในหมู่ช่างนะคะ ใช้สำหรับตัดไม้ ตัดเหล็ก หรือตัดตามขนาดที่ต้องการ ปัจจุบันมีให้เลือกมากมาย เช่น เลื่อยวงเดือน เลื่อยฉลุย เลื่อยไฟฟ้า เป็นต้นนะคะ ดังนั้นการเลือกใช้เลื่อยต้องใช้ให้เหมาะสมกับงาน หรือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการค่ะ
อย่างต่อมานะคะก็คือไขควงเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งสร้างมาเพื่อขันสกรูให้แน่นหรือคลายสกรูไขควงทั่วไปประกอบด้วยโลหะส่วนปลายใช้สำหรับยึดสกรูนะคะ ซึ่งมีรูปร่างแตกต่างกันเพื่อให้ใช้ในแต่ละโอกาสค่ะ ส่วนวิธีการใช้นะคะ จะ เริ่มจากการหมุนไปที่ปลายทำให้สกรูหมุนตามเกลียวเข้า หรือออกจากวัสดุอื่นค่ะ
วันนี้เราก็นำเสนอเครื่องมือครบ 3 อย่างแล้วนะคะ เราก็ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ